โอเคครับผมพบกับผม BigGamer ตอนนี้เราจะไปตกปลากันนะครับผม เกมตกปลาที่คนเล่นเยอะที่สุดตอนนี้นะฮะ fisch เกมตกปลา นะ เราจะมาลอง แนะนำคันเบ็ดกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคันเบ็ดก่อน คันเบ็ดมาดูกันว่าคันเบ็ดคันไหน ตกดีที่สุดนะครับ เริ่มตั้งแต่อันแรกเลยฮะ โอเค ติดตั้งฮะ เปิดกระเป๋ามาติดตั้งเบ็ดกันแรก เบ็ดไม้ นะ อันนี้นะครับ hunting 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 ใช่ปะ ดูก่อน ลืม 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 ดูก่อนครับ ใช่ไหม เฟซซี่โรดไม่ใช่ ต้องอันนี้ คาร์บอน นี่ อันนี้ครับผม นี่ คันไม้ธรรมดานะ ไปครับ ไปลองตกกันหนึ่งตัว คันเราเรามาตกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะแนะนำวิธีการเล่นนะ อันนี้ตกปลาให้ดูก่อน อุ้ย ตกน้ำให้ดูซะก่อนเลย โอเค หยิบเบ็ดขึ้นมากดเลขหนึ่ง คลิกไปครับ แช่ให้กดให้ถึงเขียวครับ จะเป็น perfect นะครับผม กดเช็ค เพื่อที่จะจับปลานะครับ เป็นการดึงเหมือนตีเหยื่อปลอมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ กระชาก กระชากเข้ามานิดหน่อยนะฮะ ให้ปลาเห็นแล้วก็ปลากินนะ เช็ค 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 อ่ะ ปลาติดแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้พอมีรูปปลา ปลาเลื่อนนะ เราก็ต้องคลิกให้อยู่ตรงกลางนะครับผม นี่ควบคุมยากนิดนึงนะฮะ โอเค ได้ปลามาแล้วนี่ครับผม อาบิโน ไปนะ เจ๋งแจ๋วกันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูปลากันอีกตัวหนึ่งนะครับผม เอาละฮะ อันนี้เราก็ได้ปลามาแล้ว เอาปลามาขายก่อนนะ เดี๋ยวขอถือปลาก่อนนะ ไอตัวนี้ได้เท่าไหร่นะ ไปดูดิ ปลา ปลา โลกอ่ะ อ่ะ แล้วกดอันแรกนะครับ ขายที่ถือนะ ร้อยหกสิบ เอ้ย ตัวนี้ดีอยู่นะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราไปลองคันที่สองกันนะครับ คันที่สองก็จะเป็น คันนี้ นี่ เทรนนิ่ง นี่ ที่มี ที่มีขายนะ ที่มีขาย นี่ อันนี้นะครับ สามร้อยนะ คันเมื่อกี้อันธรรมดานะ ควบคุมก็ง่ายอยู่นะ วันนี้ training rod จะมีอะไรเพิ่มเพิ่มบ้างเรามาดูดิ training rod ลักน้อยจัดครับผม แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ training นะครับ น้ำหนักสูงสุดที่รับได้คือ เจ็ดจุดหก กิโลก็คือ คือเริ่มต้นนะเนาะ แต่พอโชคดีไม่มีเลยนะ control เนี่ย control ดีมาก แล้วก็จับไปแล้วยี่สิบเจ็ดตัว ไป ไปลองดูนะครับ ตัวนี้จะได้ของดีไหม แต่การควบคุมน่าจะดีดีกว่าเบ็ดทั้งหมดเลยนะ มาตกปลากันตรงนี้ครับ โดดไปครับ อ่ะ กดเลขหนึ่งนะครับ กดคลิกซ้ายค้างไว้ โอ้ เร็วมากนะ ยาก ยาก เออโอเค perfect ครับผม เช็คมา เราจะโชคดีไหมไม่รู้นะ กดเข้าไป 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 ถ้าอย่ากดพลาดนะ กดพลาดได้เริ่มใหม่เลยฮะ <coughs> ดียังเป็นวงกลมวงใหญ่นะ ผมกดพลาดไปหลายรอบมาก อ้าวติดแล้วครับผม เห็นป่ะ ควบคุมง่ายนะฮะ เพราะว่าเห็นป่ะ จุดขาวเนี่ย ใหญ่มาก ขีด ขีดขาวอ่ะ ได้ปลามาแล้ว สองกิโลเก้าครับ นิวไฮด้วย โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี อ่ะ คันเบ็ดคันต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Hunter Rod อ่ะ Hunter Rod นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู Hunter Rod กัน ไปดูราคา Hunter Rod ก่อน เดินไหมครับ ผมเป็น ที วี แมนนะ โคตรเท่เลยออติน นี่ตัวของออตินนะ ตัวผมติดภารกิจอยู่ ดึบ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 อ่ะ training นะครับ อันนี้คือพลาสติก Lucky Rod นะ คาร์บอน เอา Hunter เอาจากไหนมา ตินได้ Hunter Rod มาจากไหนไม่รู้ฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาไปลองดูกันครับ Hunter Rod น่าจะได้จากไอ งานอีเวนต์นะ ไปครับ ไปครับ อ่า มีเขียวๆด้วยเห็นเปล่า Hunter Rod น่าจะดีอยู่นะอึ๊บ โอเค Amazing ครับ เช็คเข้าไป ใครรู้บอกพิมพ์บอกทีนะครับ Hunter Rod คืออะไร ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะ แต่อยากจะทำให้ดูแล้วก็ให้มาเล่นกัน สนุกดีฮะ อ่า ผมไม่แนวไม่ค่อยออกจากเกาะนะ เดี๋ยวจะสอนวิธีซื้อเรือด้วย ไป ก็ใหญ่อยู่นะ ควบคุมง่ายครับ กดคลิกไม่ทีก็ก็วิ่งตามละ โอ้ เซนเตอร์ช็อกเกอร์ไซมอน โอ้โห ชื่อรวมเยอะจริงๆเลยนะฮะ โอเค คันต่อไปเป็นคาร์บอนนะ คาร์บอนยังน้อยกว่านะครับ คาร์บอนนี่ luck ยี่ห้าเอง control ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่ากันนะฮะ ก็ไม่ได้ยากนะครับ resting นะครับ ก็คือการโยน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวไปดูกัน มา ชักคันเบ็ดออกมาครับ อุ้ย ตกน้ำอีกแล้ว โอ้ เราเป็นคนตกน้ำ เออ ช้า โอเค ใช้ได้ครับ perfect เลยครับ เมื่อกี้ไวเกินนะฮะ คัน training จัดไป เอาปลามา ขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยฮะ ดีไหมฮะ ใช้เวลาตกกันไม่นานนะฮะ อ่า มา กดแช่ไว้ เอ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป กดไม่ยาก ไม่ยากครับ ไม่ยาก ใช้ได้อยู่ สนุก สี่กิโล นิวคัช นะครับ จับได้ปลาตัวใหม่ด้วย เจ๋งแจ๋ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าปลาแต่ละตัวเนี่ย ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะ กับคันเบ็ดธรรมดาเลยนะ ว่าตกแล้วมันโอเคไหมสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับ ผมก็มือใหม่ฮะ อันนี้คือคันคาร์บอนนะ ขายเลย ขายครับ ที่ถืออยู่เนี่ยฮะ หกสิบสาม อันนี้คือคัน Hunter นะ Sinister นะครับ Sinister ช็อก ช็อกอายซาวแซลมอน โอ้โห ชื่อโคตร อาขายไปครับ ห้าสิบสี่ โอ้โห น้อยกว่าอีกนะ Red Snapper ยี่สิบเก้า โอ้โห คือถูกมากครับ คันธรรมดาครับ Enchant Realistic เดี๋ยวค่อยไป Hunter เนาะ Shock Eye Salmon อ่า I like sell this สามสิบหก โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ คันนั้นเนี่ย คันคาร์บอนดี ได้อยู่นะ เมื่อกี้ล่าสุดคือคาร์บอนใช่ไหม คาร์บอนนี่ ตกดีครับ อันนี้ก็ดี <coughs> อันนี้ได้ตังค์เยอะที่สุดละนะ กับ กับคันธรรมดาเลย นี่คือคันที่ดีที่สุดแล้ว Hunter Rose นะครับ Fish Fight Rose โอเค มาลองเล่นกันได้นะครับ สนุกดีฮะ ตกปลาหาเงินครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่พันสี่แล้ว เดี๋ยวไปซื้อเรือฮะ เรือซื้อตรงนี้นะทุกคน ถ้าจะออกนะ ซื้อตรงนี้ครับ อ่า ชิป ชิปเวท กด I see my ship โอเค ก็จะมีราคาตามนี้นะครับ ใครไม่มีตังค์นะก็ต้องมาซื้อเรือ เรือแจวก่อนนะ นี่ เรือแจว เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยนะฮะ คุ้มไหม คุ้มอยู่นะ อ่ะ เราได้ Flying Dutchman มาแล้ว ในการทำกิจกรรมเนาะ ซื้อเลย ซื้อไว้ก่อนนะ เจ็ดร้อย โอเค ไม่มีปัญหา อ่า ก็ไปตามจุดต่างๆเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำวิธีการเล่นเกมนี้ให้นะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กันด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ ขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีเล่นเกมนี้เล่นยังไง ตั้งแต่เริ่มต้นเลย สวัสดีครับ